อันนี้นะคะสำหรับขนมนะคะที่เป็น Chicky Stick นะคะแล้วก็เวลาเราเปิดกล่องมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือโปรโมชั่น 3 แถม 1 นะคะ เวลาเปิดก็จะมีน้องหมาวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แล้วพอเราได้สินค้ามาแล้วนะคะ ตัวขนมหน้าตาแบบนี้เนาะเปิดกระปุกตัวนี้นะคะ จะเป็นฝาซีลสนิทแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นหรือไม่มีอะไรออกมานะคะ แต่อันนี้คือเขาจำได้ว่ากล่องแบบนี้เป็นขนมนะคะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะแล้วเราก็เปิดกระปุกแบบนี้ได้เลยค่ะปึ๊บอย่างนี้นะคะแล้วก็หลังจากเปิดแล้วเราสามารถให้น้องทานได้นะคะ ถ้าน้องทานไม่หมดปิดฝาเก็บไว้ได้นะคะ โดยที่หลังจากเปิดเก็บได้อีก 2 สัปดาห์นะคะ คราวนี้ตัวขนมนะคะ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ หยิบเป็นชิ้นแบบนี้ได้ ชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ น้องหมาพันธุ์เล็กสามารถทานได้นะคะ แล้วก็กลิ่นจะค่อนข้างหอมค่ะ เพราะว่ากระปุกซีลสนิทอย่างดีเลย ใจเย็นลูก คราวนี้นะคะ ตัวนี้ให้ดูชิ้นเนื้อก่อนนะคะ ชิ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็ความแข็งนะคะ จะไม่แข็งนะคะ จะออกกรอบๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หักง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงนะคะ แล้วเราจะสั่งน้องหมาเราง่ายมากค่ะ เพราะว่าเขาจะทำทุกอย่างเท่าที่เราอยากได้เลยค่ะ ขอมือ ขออีกข้างหนึ่งไม่ ขออีกข้างหนึ่งเก่งมาขออีกข้างหนึ่งขอข้างนู้นไม่เอา ขอข้างนี้แน่โดนแต่ขนม ขอข้างนี้ เก่งมาก มานี่หมอบ มานี่หมอบ เก่งมากอ่ะ อันนี้นะคะน้องทานได้ปกติเลยค่ะ สามารถแบ่งให้เป็นขนมหรือเป็นรางวัลก็ได้ แล้วก็หรือนะคะจะมีหลายบ้านที่เอาขนมตัวเนี้ยไปบดแล้วก็ใส่กับอาหารเม็ดนะคะ จะทำให้น้องทานอาหารเม็ดได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เอาอีกไหม มานี่เอาไหมอ๋อมานี่เอาไหมเอาอีกเหรอโอ้ใจเย็นๆเอาไหมโอ้สวัสดีค่ะก่อนไหมเฮ้ยเฮ้ยเขาเก่งมาก อ่ะมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เก่งมาก